สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมพื้นที่ลุ่มที่เคยเป็นที่นามาก่อน มันเป็นที่ลุ่มเราจะมาทำให้มันเป็นที่ที่สูงขึ้นมา ต้องเอาดินขึ้นมา ถ้าเรา ซื้อดินมาถมไม่ไหว เราก็ต้องขุดสระขึ้นมา ขุดดินเอาขึ้นมาถมให้มันยกพื้น ขึ้นมาเราก็จะได้น้ำด้วย แล้วก็จะได้พื้นดินที่ยกระดับสูงขึ้นมาด้วย อันนี้คือ พื้นที่ที่เราทำยกขึ้นมานะคะ พื้นที่เราจะเป็นแนวยาวๆนะคะ เป็นแนวยาวมากมากกว่าแนวกว้าง สีขาวๆก็จะเป็นพื้นดิน สีฟ้าๆนี่ก็จะเป็นน้ำในสระที่เราขุดเอาดินขึ้นมาค่ะ น้ำสีเขียวมิ้น น้ำที่ซึมออกมาจากใต้หินใต้ดิน ข้างล่าง สีสวยมาก พื้นที่เราก็จะมีมุมโค้งนิดหน่อยก็จะทำให้ดูสวยยิ่งขึ้น โดยธรรมชาติ พอเราขุดสระแล้วก็เอาดินขึ้นมาถมแล้วพื้นที่มันก็จะปลูกอะไรได้ เพราะเราต้องการที่เพาะปลูก นี่ก็สวยอยู่นะคะ เป็นพื้นที่ที่สามารถปลูกอะไรก็ได้ ส่วนรอบๆพื้นที่เราก็จะขุดเป็นคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ก็จะเป็นเล็กๆแล้วก็ไม่ต้องลึกมาก แค่ให้น้ำระบายออกรอบๆได้ ขุดรอบๆเล็กๆเราขุดลงไปนิดหน่อยประมาณเมตรหนึ่ง เมตรกว่าๆมันก็ถึงน้ำแล้วมันก็มีน้ำ น้ำนี่ก็จะซึมออกมา ค่อยๆซึมทีละนิดทีละนิดแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ น้ำที่ซึมออกมาจากดินอย่างนี้ก็จะเป็นสีฟ้าๆเขียวๆเป็นเขียวมิ้นท์เหมือนกัน น้ำเริ่มออกแล้ว ค่อยๆไหลมาเรื่อยๆ พอเราขุดเสร็จอันนี้คือเราขุดเสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ น้ำมันน้อยมันก็เลยเห็นเขียวเขียวนิดหน่อย มันไม่เหมือนกับที่อยู่ในสระนะในสระมันก็ พื้นที่มันกว้างมันก็จะเขียวเยอะกว่า พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ต่ำเหมือนกันขุดดินขึ้นมาแล้วดินไม่พอที่จะเอามาถม ไม่พอที่จะยกพื้นขึ้นมามันก็จะต่ำ ตรงนี้ทีแรกมันก็จะต่ำๆอยู่แล้ว พอขุดดินขึ้นมาเราก็เอารถไถมาปาด ให้มันเรียบ ในสระของเราก็จะเป็นน้ำที่สีเขียวเข้มกว่านิดนึง จะเห็นชัดกว่า นี่พื้นที่ตรงนี้มันเคยต่ำมาก่อน ด้านล่างมันก็จะเป็น นุ่มๆ เวลารถไถมาปาดมันก็จมอย่างที่เห็นนี้ อันนี้คือเราปาดเสร็จแล้ว ปาดให้บริเวณริมสระมันจะเป็นที่สูงแล้วก็ค่อยๆเทลง ไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไรนะคะ ตอนหน้าแล้งเราก็จะมีน้ำรด ไม่ต้องกลัวจะแห้งตาย ตรงนี้เราก็จะปลูกป่า ปลูกต้นพะยูง ต้น ตะเคียน ต้นยางนาอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องดูแลเยอะ ให้เป็นที่ร่ม ปลูกเอาไว้ทำร่มเงา บัวมาเกิด อันนี้มีบัวเกิดเองตามธรรมชาติ น้ำนี้ยังใหม่อยู่ยังไม่มีปุ๋ยธรรมชาติในน้ำหรือว่าไม่มีขยะหมักหมม อยู่ในน้ำ ไม่มีปลาไม่มีอะไร เพราะว่ายังใหม่อยู่ อันนี้เรามาปาดรอบที่สอง ใช้รถไถปาด ด้านข้างๆก็จะเป็นหญ้าหวาย พื้นที่ตรงนี้ก่อนจะเป็นหญ้าหวาย เยอะขึ้นเต็มเลย ไม่เคยมีใครทำอะไรได้ เพราะว่ามันเป็นที่ต่ำ เมื่อเราปรับพื้นดินเสร็จก็จะสวยแบบนี้นะคะ มีน้ำรดในยามหน้าแล้ง ฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำ สวยแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปลูกต้นไม้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูกันว่าเอาอะไรมาปลูกดี ดินสวยๆแบบนี้ปลูกอะไรได้บ้าง แล้วก็ติดตามชมกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ